กินข้าวนำกันเด้อจ้า ป่นปลา ป่นปลาตะเพียนใส่แมงดา แกงส้มปลาทูเนาะจ้า แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็หมากผักสาบ ส้มผักยังบ่ทันเบิดจ้ะพี่น้อง มา มา มากินข้าวนำแม่อ้วนจ้า กับข้าวก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินด้วยกันเลยจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำแม่อ้วนมื้อนี้จ้า นี่ล่ะกับข้าว จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กับข้าวอีสานบ้านๆ ครัวบ้านๆ ป่นปลาจ้า ป่นปลาแล้วก็แกงส้ม ลวกกัน หมากผักสาบจ้า พ่อช่างนุ่นไปเก็บมามื้อเช้านี่พี่น้อง ป๊าด ฮ้อน ไปเฮ็ดกับข้าวหัวตะออกมาจ้า ฮ้อนคัก มา มากินนำกันบัดนี้ บ่เว้าหลาย แยกกันห่าง ป่นปลา ป่นปลาใส่แมงดาหอมๆ กับส้มผัก แซ่บแซ่บพี่น้อง ของเข้ากันพี่น้องเอ้ย ป่นปลา กับส้มผักกับยอดผักกาดเศษ เป็นหมากกระถินแก่ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเด้อพี่น้อง <laughs> แกงส้ม บรรยากาศเป็นครึมๆ อันเวลาเก่าเวลาเดิมพุ้นล่ะจ้า บ่ายโมง บ่าย 2 บ่าย 3 ครึ้มมาแม่นห่าตกโลดจ้าช่วงนี้ เหี่ยข่อยฮ้อน หมากผักสาบ แม่อ้วนบ่เคยกินเลยจ้ะพี่น้อง พ่อช่างนู้นน่ะพากิน ผัก หมากกระถินกำลังพอดีกิน เก็บมาใหม่ๆ มาลวกจ้า หวานดีๆ พี่น้อง บ่แก่เด้อจ้า พอดี แกงส้ม ตำเนื้อปลาทูใส่จ้ะพี่น้อง ทอดปลาทูแล้วก็มาแกะจ้ะ แกะตำแกงส้มใส่ผัก ใส่มะกอก ใส่กะอันผักกาดดอก ใส่แครอท เอาติดมือข่อย แซ่บอยู่พี่น้อง กินไปกินมานั่งกินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะ <laughs> จ้ำป่น ยอดผักสาบ เฮาเอามาลวกมานึ่งใส่ปลาก็แซ่บเด้อพี่น้อง ซดน้ำโกโก้ อาหารอีสานบ้านๆ ครัวบ้านๆ ของแม่อ้วนนะจ๊ะ เฮาทอดปลาทูแล้วเฮาเอามาตำมุนๆ ใส่นะจ๊ะ แซ่บ อิ่มข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวเต็มกล่อง เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ้า มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ให้แม่อ้วนเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้า สวัสดีค่ะ